อัดคลิปอยู่ค่ะ <laughs> พ่อใหญ่พอโทรมา แล้วก็สิว่าคือเงียบแท้น่ะ <laughs> ไปกินข้าวอยู่พ่อใหญ่ <laughs> อืม ส่งบักพริกหลายหลายแต่บ่เผ็ดพี่น้อง อืม อืม มึงสิบบาท สิบบาทก็ซ้ำสิบบาทแล้วพี่น้อง